สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะสบายดี ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ยังแดดอยู่เนาะ ตอนบ่ายหั่นแหละ วันนี้แดดเบิดมื้อ ดีแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวเขาคันมันเกี่ยวก็พอแห้ง แต่ก็แล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็ได้สิอาจสิได้เมื่อเกี่ยวเขา เพราะว่ามันสุกเบิดแล้ว
เอายับออกมาคือว่าบ่มีหยังมีแต่กระป๋องเปล่าเนี่ย
สามสิบพันกีบ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกิน กินแบบง่ายๆอาศัยห่านเขา <laughs> พึ่งห่านเขาแพงขนาดเลย กับข้าวอยู่บ้านเฮาซุมื้อนี่ก็ กล่องละสามสิบ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง สองอย่างกับหกสิบ
กล่องละ
สองอย่างนี่ร้อยหนึ่ง ห้าสิบกล่องละห้าสิบบาท กล่องละห้าสิบบาท
ข้าวกล่องละห้าสิบบาทแล้วเนาะ เมื่อก่อนนะสิบห้าพัน
อืม
ที่เหลือก็เลย
นมไข่ดาวบ่นี่
สบายดีป่าลุง
บ่บ่ อยากไข่ดาวก็ไปทอดกินรสไข่บ่ได้อึดอยาก
อืม
ซื้อไข่เขาคันแม่นสั่งไข่นะบ่ได้กล่องละสี่สิบ
อืมนี่นะนี่กล่องละห้าสิบบาทนะ ถ้าอยู่ฝั่งไทยนะว่าห้าสิบบาทยังมีไข่ดาวอยู่
อืม อืมมีหั่นแหละ
เนาะ
แพงห้านห้านนี่นะแพงแพงยอมรับอยู่ว่าแพง
ห้านใดตุกตาบ่หรือห้านใด
ตุกตา
อืม
กับเขาแพงเปิ่นเปิ่นบ่าวแล้วไปข้างนอกเพราะว่าบ่ซื้อเขามาเรายังบ่ได้กินข้าว เพราะว่าก็บ่ที่จริงนะสั่งไว้แล้ว ผัด
เพราะ
ไปทางอื่นเด็กก็เลยบ่ได้กิน หวังว่าสิได้กินค่ะ
บ้านเขาเป็นบ้านเศรษฐกิจเด้มันก็เลยแพงไง
เขาเฮ็ดทางใหม่แล้วได้ ในหม้องปั๊มน้ำมันนะเฮ็ดแล้ว
ลาดยางบ่
เออ ลาดยางอะไรน้ำยางหวดนะ
ลาดมื้อใดเข้าไปเมื่อคืนนี่คือว่ายังเงิน
กินข้าวนำกันเด้อป่าลุง
คนที่กินที่กิน
ลาดมื้อนี้แหละ มันยังใส่ป้ายไว้อยู่ มีการก่อสร้าง
เอาเทใส่จานดีกว่าจะสิกินง่ายเนี่ย
อ่าว่าเอาปกเอาขอบมาทางนี้แล้วก็เทลงหม้อเลยบ่เป็นเลยนี่ลืมแล้ว
บ่มันสิบ่เห็นนั่น
เห็นยัง
บ่เห็นตอนนั้นหมู
โอ้ยแสดงว่าบ่เป็นอะไร เอาความลงแบบนี้นี่
คือเก่า
นี่ บ่ได้คือ นี่
นี่นะนี่สิยากที่จัง มันก็เห็นตอนหมู
อ่า อ่าเอาขึ้นมานี่เอาธงออกแล้วก็ใส่จาน
มันก็บ่เห็นครัวมันก็บ่เห็นหมูหั่นน่ะนะที่ว่าเนี่ยนะ
เอาก็ใส่จานบัดนี้ขวมบึกลงมานี่ดิโอ้ยน้อยบ่เป็น นี่เอาขวมใส่จานกันแบบนี้ เด็ก
คือกัน นี่นะนี่ค่อยเฮ็ดนี่ยังเห็นหมูอยู่นี่
น้ำซุปก็บ่ได้มี
อืมห้าสิบบาท
ตอนในจากนี้ มาคุณข่อย สิกไปแล้วนะบัด บ่ต้องสิกหรอกพ่อ มาเด้อพี่น้องเด้อเอาหน่อยกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่นนะสิได้เมื่อเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เมื่อยทั้งกายทั้งใจ
สุกบ่ทงบ่ทงนะก็ดิ
ลุกเบิดเกี่ยววันนี้คือว่าแล้วเลย เมื่อยอะไร
อืม
บ่มีไฟหูเนาะ
อืม
ความ เอียงก็ เอิ้นหยังวะ เรื่องในครอบครัวที่บ่มีไผหู <laughs> ความกลุ้มใจมันนั่นที่มันเว้าไปบ่ได้ บอกไผบ่ได้ บอกไผบ่ได้เสียเงินหลาย อืม มันหลดหายแต่หน้ามาเนาะ เอาบ่ล่ะ
เขาว่าน่ะปรุงเลยบ่น่ะ
เออ
อือ อย่างอยู่น่ะ
ไปถั่วไปสิเทไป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 
น้ำตกแล้วอะไรวะ เทใส่จานนี่เบิดบ่เบิดเนาะ
โอ้ยเป็นละ
อืม
มันหลุดหายแต่หน้ามา ไปย่อม เจ้านี่นะมันหน่อยเลยสหา ลูกชิ้นช่องตอน
ถุงละเศร้าห้า
เขาเหลือเจ้าหา มันมัน มันบ่คือตะกี้เนาะตะกี้นะมันขายนั่นโอเคอยู่ นี่เลย เป็นเกาเหลาเลยเฮ้ย มันปรุงให้เรียบร้อย น้ำข้นๆพี่น้อง
โอ้ยหิวข้าวแห้งบ่ สำลักครับแค่
อุ้ย ใครพากินวะ ก๋วยเตี๋ยวกินกับหัวปี บ่ข้อยเพิ่งเคยเห็นได้นี่
สูตรเขาบ่จัก
เป็นครั้งแรกได้นี่ มันประหยัดผักเลย ไปสูตรเอียงเลย ดู
สูตรใหม่บ่จัก
อืม ได้ จักเสียอย่างนี้ มาตอนเที่ยงเลยกินข้าวอยู่ ฮะ
กิน
แต่เคยกินเองจุ่นก๋วยเตี๋ยวมันหนักใส่เครื่องปรุงหลายโพด แต่กินกันบ่หลายเนาะ ก็แม่นหลายคนเลยเห็ดก็พอเห็ดอยู่ ไปกินกันหลายเด้ เดี๋ยวว่าให้มันพริกให้ไปเอาพริกมา
ฮะ
มันให้แต่หมักพริกมาว่ามันปรุงให้เลย
บ่นะเขาไปเบิ่งกัน เข้าทางประตูทางนั้นบ่
บ่มันบ่ได้เข้ามันว่ายันยันเฮาหลอก มันก็เลยบ่ไป ยันหลอกตาย สั่นแล้วก็ไปตอกไว้โลด มันสิมาแบบนี้บ่ไหวแล้ว เอาพื้นสวนพี่น้องเอ้ย สวนยางเฮานะเฮาปลูกมันไว้ เขาเอิ้นมันหยังเกาะ บ้านเฮาเอิ้นมันแก้วนะ แต่ทางฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นมันหยัง เขาไปหลักขวดเอาเบิดแล้ว มันเครือมันงามๆนะ ยังมักถั่วดินอีก จักมือใดมันสิไปเอามันรอเป็นหัวอยู่ ออกไปเฮาก็เจอเฮาก็อยากเจออยู่ แบบว่าคนอื่นปลูก เจ้าของก็ปลูกไว้มันก็มากินแบบสบายๆเลยแบบว่าขวดเอาไปเบิดบ่จงไว้ให้กูปลูกนะ
<coughs> จักก็มายามใดเนาะ
จะบัด จะบัดเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย ยอมได้แบบนี้นะ คันว่าเอาดำหัวสองหัวเนาะไปไว้หมกกินอย่างนั้นที่แค่นั้น
ปลูกหยังทิ่มปลูกหยังปลาไว้บ่ยังดอก
อันนี้ไผว่าขวดเอาไปเบิด
บ่ได้กินดอกกะน้ำบ่เผาอยู่ฮะ
อืม นี่ ไปกินอะไร มักถั่วดินที่กำลังงามๆเลย หัวนี่สิบ่ได้ว่า บ่ต่ำกว่าหาบพุ่นแหละเขาว่า ปัดกวาดนะ มันก็ไปขายได้ราคาซื้อได้เลยค่ะ มาเห็นเนี่ยคือสิไว้ใจเราอยู่นะ
นี่นะ ซีดมันอยู่ที่ สดแม่ละวันนะ
สี่น้ำต่อ โอ้ยลูกสาวจะมีสื่อสดน้ำจะเถื่อ
หมูในไซก็มาส่ง
ไปอีกเมื่อวานนี่แหละ
เอารถยังมาส่ง
จ้ะ
มันขับรถจักรไปสมัคร
ลูกสาวจะได้ขับเป็น รุ่นเดียวกันเขาขับเป็นรถเป็นเบิร์นเป็นบอก ฮะ
จะหาเขาให้เขามาส่งสมมติ
อืม
เอา
เขาจะมาส่ง
มันขี่ไปส่งเพราะมัน มันเห็นทั้ง มันไม่ส่ง มันหนังเดียว
อ่ะ
เมียตัวนั่งอยู่คนเดียว
นึกว่าไปถ่ายอยู่เพื่อนเขา
อืม
ไม่ได้ว่าจะเขาใจว่าจะมาหลับไว้ว่า
สบายมากเพื่อนโรงเรียนกับคนลงมาเพื่อน
มันถูกเลย เผ็ดเด็ก แปลกเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเขาลวกเส้นก็ยังเขาคือบ่อยากมักลวกแบบแข็งๆบ่ลวกสุก ก็บ่มัก
เสร็จนะ
อืม
มันแข็งบ่
แข็ง ก็เบิ่งดูก็เสร็จอำลาพระจากพี่น้องเอ้ย
ได้น้ำเสร็จเนี่ยมาจาก
พ่อกับลูกสาวนี่เบิดกันแล้วผู้ละกล่อง
อืม แต่เก่ามันกินบ่เบิด
โอ้ยในนี้มันกินข้าวบ่ได้ว่าเอาเด้อ กินหลายแล้วใหญ่แล้ว
ขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจที่เขาเอาเบิ่งมาชมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าหั่นแหละเนาะ ช่องนี้ก็ดี
วิถีชีวิต
ต่อไปครับแจลูกสาวเลยเป็นผู้ถ่ายกับน้องชาย น้องชายมันเนาะแต่ตอนนี้ก็ เบิ่งถ่ายรวมๆกันไปก่อน ว่าเขาสิ บริหารช่องได้อยู่บ่ มันสิคือน้าสาวมันอยู่บ่หรือจังไดต้องเบิ่งไปก่อนพี่น้อง
ฟังเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งก่อน สบายดี
สบายดีสวัสดี